ส่วนข่าวนี้มาตามกันต่อนะคะกับคดี Forex 3D ค่ะ ที่วันนี้ทางนักแสดงหนุ่มบอลกัมมัญญ์นะคะได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับทาง DSI แล้วค่ะ โดยวันนี้นักแสดงหนุ่มบอลกัมมัญญ์นะคะได้เดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ กองธุรกิจการเงินนอกระบบ เพื่อให้ปากคำในฐานะพยานคดี Forex 3D ค่ะ หลังมีชื่อเป็นลูกทีมของพระเอกหนุ่มกระทิงขุนนรงค์โดยขณะที่เดินทางมานะคะ ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามค่ะว่า เข้ามาพบพนักงานสอบสวนใช่หรือไม่ แต่นักแสดงหนุ่มก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ พร้อมเดินเข้าห้องสอบสวนทันที ทั้งนี้หนุ่มบอลเนี่ยใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง ที่เข้าพบกับพนักงานสอบสวนค่ะ ก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
ทางดีเอสไอเขาเชิญมาผมก็ พร้อมที่จะ ยินดีให้ความร่วมมือครับ ข้อมูลเรื่องพวกนั้นอาจจะต้องสอบถามทางพี่ดีเอสไอครับ
แปลว่าข้อมูลที่นำมาวันนี้ก็ชี้แจงเรื่องรายได้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บข้อมูลนิดนึงเพราะว่ามันด้วยช่วงเวลาที่มันค่อนข้างนานนะครับ แล้ว ตัวเองก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ต้องไปเตรียมกันบ้านนิดนึงครับ